สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าค่ะ กับดิฉัน Thanawan Panthachot นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณเผดิมภพ สงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เช้านี้ฝนตกนะคะ เราจัดรายการที่สยามก็โหอากาศดี
<laughs> ครับผม
นะคะ แต่ว่าดูดัชนีหุ้นไทยเห็นแล้วก็ยิ่งยิ้มได้ดีขึ้นอีกนะคะเช้านี้บวกต่ออีกค่ะคุณเผดิมภพ
ครับ
1,506 จุดแล้วค่ะ
ครับ
ดูแนวโน้มน่าจะไปต่อได้ไหมคะ
ก็สังเกตว่าตอนนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็บอกว่ากลัวกลัว ยังกลัวกันอยู่
ค่ะ
หุ้นก็ยิ่งมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าดูตอนนี้คือภาพของตัว PE target นักวิเคราะห์เริ่มมีการปรับประมาณการตัว PE target ขึ้น
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงในภาพของตัว Index target ด้วย กำไรต่อหุ้นตอนนี้นะครับประมาณสัก102 บาทต่อหุ้นแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้า
อืม
ก็แสดงว่าเราเริ่มเห็นสายสัญญาณของนักวิเคราะห์ที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศตัวเลข GDP ที่มีการปรับประมาณการตัวเลข GDP ขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็เริ่มมีการปรับประมาณการผลกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้คนไม่ได้มองกำไรปีนี้แหละคนไปมองกำไรปีหน้าคือปี
ค่ะ
58 แล้วว่าจะมีการเติบโตมากน้อยขนาดไหนก็ยังมีความเชื่อนะครับว่าตอนนี้ภาพของเศรษฐกิจภาพของหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่เนื่องจากว่าประเด็นของข่าวในช่วงนี้คือต่างประเทศเนี่ย ข่าวบวกเริ่มน้อยลง
ค่ะ
ข่าวลบเริ่มมาแผ่วๆบ้างนะครับโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจของทางยูโรโซน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้หลายเดือนก่อนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นทั้งภาคการผลิตทั้งภาคบริการนะครับแต่ณวันนี้เราเริ่มเห็นสายสัญญาณของภาคการผลิตภาคบริการที่เริ่มชะลอตัว
อืม
นะครับแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ ทางเยอรมันนะมีการประกาศตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหรือว่า
ค่ะ
MPI เริ่มติดลบแล้วนะฮะ
อ่า
1.8% นะครับทำให้ภาพของตลาดหุ้นในยุโรปตลาดหุ้นในอเมริกาช่วงนี้ก็เริ่มจะมีการ
พักบ้าง
ปรับตัวลดลง
ค่ะ
นะครับส่งผลให้หุ้นในเอเชียก็เลยปรับลงมาตามนะครับแต่ว่าหุ้นใน
ค่ะ
TIP Market คือไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีความแข็งแรงในเรื่องของโอกาสในการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นนะทำให้ภาพของ
ค่ะ
index นั้นของไทยยังปรับตัวขึ้นได้ดีครับ
ยังปรับตัวขึ้นได้ดีตอนนี้ 1,507 จุดแล้วนะคะบวกขึ้นมา
ครับ
4 จุดนะคะในช่วงเช้าในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะว่าสำหรับ 5 อันดับหลักทรัพย์ในช่วงเช้านี้มีตัวไหนบ้างจัสมินฟื้นขึ้นมา 15 สตางค์ยืน 8 บาทนะคะไอร่าเมื่อวานเข้ามาซื้อขายในตลาดนะคะก็บวกขึ้นมา 150 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนี้ก็ย่อไปนิดหน่อยนะคะตามติดไปด้วยตัวของ KTB TWZ แล้วก็ตัวของ ITD นะคะ ดูภาพของดัชนีล่าสุดค่ะคุณเดิมพบคะกรอบแนวรับแนวต้านอยู่ในบริเวณไหนอะคะ
ครับผมก็ถ้ามองเป้าหมายในการปรับตัวขึ้นรอบนี้นะครับจะสังเกตว่าหลายคนก็ต้องเริ่มระมัดระวังนะ
ค่ะ
เพราะจุดหนึ่งก็คือทั้ง RSI แล้วก็ Stochastic เนี่ยเข้าสู่ว่าเรียกว่าซื้อมากเกินไป
ค่ะ
นะครับ RSI ก็เกือบเกือบ70 เกือบเกือบ 80%แล้ว
อืม
นะครับก็แสดงว่าในการพักฐานเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น แต่พักฐานคงไม่ได้โอ้โหแบบลงแบบถล่มทลายนะครับก็คิดว่าตรงประมาณแถวๆ1,520 จุดเนี่ยแล้วแนะนำก็คือว่าเริ่มทยอยขายทำกำไรบ้างนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมาสักประมาณใกล้ๆ
ค่ะ
1,500 หรือ 1,480 ค่อยกลับมารับใหม่นะครับแต่ว่าการเลือกหุ้นนั้นผมมองว่าสำคัญนะครับจะสังเกตว่าการเลือกหุ้นบางคนเนี่ยเห็น
ค่ะ
index ขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับบางกลุ่มบางตัวกลับปรับตัวลดลงด้วยซ้ำไป
นั่นน่ะสิคะ
นะครับก็แสดงว่าในภาพของการลงทุนในขณะนี้มันมีข่าวเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มมากกว่านะครับอย่างเช่นช่วงของ
อืม
เมื่อวานนี้หุ้นมันขึ้นได้เพราะกลุ่มพลังงานก็คือปตท.นะครับหลังจากที่คุณปิยะสวัสดิ์ก็เข้ามาเป็นประธานกรรมการของบริษัทนะครับก็ทำให้ภาพของความมั่นใจที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ก็มีข่าวเฉพาะตัวเกี่ยวกับประมาณการตัวเลข
ค่ะ
GDP หรือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่บอกว่าภาคการบริโภคที่ดีขึ้นแล้วนะครับณวันนี้ก็คือผมก็มองว่า
ก็ยังคึกคักกัน ค่ะ
1,510 จุดขึ้นไปถึง
ค่ะ
1520 ตรงนั้นก็ ระมัดระวังเรื่องของการ take profit ครับ
ค่ะระมัดระวังในการขายทำกำไรนะคะแล้วก็โอกาสถ้าเกิดย่อลงมาจะหลุด
ครับ
1,500 ลงไปลึกไหมคะ
ครับ ไม่ลึก
ค่ะ
นะครับไม่คงไม่ลึกมากนะครับเพราะว่ามันมีเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะครับจะอยู่ประมาณแถว 1,490 นะครับซึ่งปกติแล้วพอเวลาขาขึ้นเนี่ยไม่ค่อยลงมาถึงแนวรับ
ค่ะ ก็จะเป็นแนวรับไปเลย ค่ะ
นะครับมันอาจจะเป็น 1,500 หรือ 1,495 96 อะไรเงี้ยก็เริ่มมีการตีกลับขึ้นไปแต่ในทางกลับกันแนวต้านก็ผิดทุกทีในยังขาขึ้นนะครับก็คือประมาณแถว
อ่า ค่ะ
1,500 1,520 1,050 1,510 1,520 เนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเป็นเรื่องของการ take profit นะครับแต่ข่าวสำคัญในช่วงนี้นะครับผมว่าความสำคัญก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับคงไปเล่นการเลือกตัวเฉพาะกลุ่มมากกว่านั้นก็เลยเชื่อว่า index ไม่ได้ลงแรง
ค่ะอินเด็กซ์จะไม่ลงแรงแล้วก็จะไม่ขึ้นแรง
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นแล้ว ก็วิ่งมาโอเคตอนไหนใกล้ๆ 1,500 เราก็ซื้อไปใกล้ๆ 1,520 เราก็ขายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมากำหนดกลยุทธ์กันนะคะแต่ว่าในช่วงที่เราก่อนจะไปกำหนดกลยุทธ์เราจะมาดูหุ้นต่างประเทศกันสักนิดนึงนะคะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็เริ่มพักฐานที่คุณเผดิมภพบอกนะคะว่ามีการปรับตัวลงเล็กน้อยทั้งฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนะคะก็ลงกันมาทั่วหน้าค่ะดาวโจนส์ลงมา 44 จุดนะคะในขณะที่ NASDAQ เองติดลบลงมา 34 จุดค่ะส่วนฝั่งของยุโรปก็ย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ลอนดอน CAC 40 แล้วก็ DAX เยอรมนีด้วยแต่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้คละเคล้ากันไปค่ะคุณผู้ชมคะโตเกียวลงมา 62 จุดนะคะ ฮ่องกงบวกขึ้นมาได้ 5 จุดค่ะอินโดนีเซียบวก 48 โซลลงไป 5 จุดนะคะในช่วงเช้าของวันนี้ส่วนเซ็ตบ้านเราตอนนี้อย่างที่คุณเผดิมภพบอกนะคะว่ากรอบของดัชนีอาจจะไม่ได้พักตัวแรงนะหากว่าพักแล้วก็แนวต้านด้านบนก็ขยับไปเรื่อยๆ 1,510 1,520 นะคะแล้วก็ดูแล้วการแกว่งตัวน่าจะอยู่ในบริเวณกรอบนี้การกำหนดกลยุทธ์เราจะ
ครับครับผม
selective buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวยังไงดีเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณประเดิมพบจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
ครับ
จะมากำหนดกลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชมเลือกหุ้นเด่นให้ลงทุนแล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นที่ Nation TV อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
ช่วงนี้นะคะเรายังคงนั่งอยู่กับทางกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะคุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะที่เมื่อสักครู่บอกว่าดูกรอบของดัชนีนะคะโอกาสลงแรงก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสการขึ้นไป 1,520 เป็นจังหวะของการระมัดระวังการขายทำกำไรนะคะเพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้นักลงทุนต้องกำหนดยังไงดีนะคะต้องขอคำแนะนำจากคุณเผดิมภพค่ะ
ครับ คือถ้าดูเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับทุกคนจะวิ่งไปที่ภาพของการประมาณการตัวเลข GDP ของไทย นะครับถึงแม้ว่าจะลดลงนะฮะ
ค่ะ
ของแบงก์ชาติก็มองไว้จากเดิมก็คือสัก 2% กว่าๆมันเหลือ
ค่ะ
1.5% แต่บอกว่าครึ่งปีแรกจะตัวเลข GDP จะติดลบประมาณสัก 0.5% แสดงว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
3.4%
ค่ะ
นะมันทำให้ภาพของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเลยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นตัวนำตลาดในช่วงของ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็นำอยู่นะฮะนำโดยเฉพาะหุ้นของธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างในประเทศ
ค่ะ
แต่ณวันนี้นะครับผมก็เริ่มมาให้ความสนใจเกี่ยวกับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือหลังจากที่ทางหอการค้านะครับแล้วก็ทางแบงก์ชาติมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับดัชนีความมั่นใจผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะตัวหอการค้าเนี่ยประกาศเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมคือ 70.7 เป็น 75.1 ในเดือนมิถุนายนสังเกตไหมเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก
ค่ะ
จาก 70.7 เป็น 75.1 ถือเป็นตัวเลขที่ติดต่อกัน 2 เดือนแล้วก็สูงสุดในรอบ 8 เดือนผมก็แรงว่าณจุดนี้เนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องการบริโภคในประเทศจะเริ่มมาดูน่าสนใจแล้วไปดูไส้ในนะครับปรากฏว่าในภาพของตัวภาษีที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเดิมลดลงมาตลอดแต่ปรากฏว่าในเดือนพฤษภาคมนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้น 2.0% นะผมก็เลยจะบอกว่าณวันนี้แสดงว่าอสังหาริมทรัพย์ดีหรือเปล่า นะครับอันที่ 2 อันที่ 3 ก็คือประเด็นในเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับดัชนีความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ปรากฏว่าในไตรมาสที่1นะ4อยู่ที่ 43.7 ไตรมาสที่
ค่ะ
2 อยู่ที่ 56.1 สังเกตไหมว่าตัวเลขนี้มันสูงเป็นสูงเริ่มสูงกว่า
ค่ะ
50 ซึ่งเป็นสัญญาณของการฟื้นตัวของหุ้นของอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราแล้วนะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะบ้านและที่ดิน
อืม ค่ะ
จะเริ่มมาดูน่าสนใจนะครับ
แล้วดูแต่ละตัวก็เริ่มวิ่งกันแล้วนะคะถ้าสะท้อน
หลายตัวก็วิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลายตัวก็บอกว่าหลายตัวก็วิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตก็คือว่าในภาพของตัว
ราคา
PE ในปัจจุบันเนี่ย หุ้นหลายตัว PE เริ่มแพง
ค่ะ
แต่หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านและที่ดินเนี่ยปีนี้ PE แค่ 13 เท่า ปีหน้า 11.2 เท่าแต่ตัว
ค่ะ
G นะฮะการเติบโตของกำไรต่อหุ้นของ กำไรของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
เราคาดว่าโตขึ้น 15.5% สังเกตไหม
อืม
PE 11.2 แต่ว่า
ค่ะ
G คือ PEG คือ 15.5 หารกันแล้วก็คือ 0.72 เท่า
อืม
คือมันต่ำกว่า 1 เวลาเราหาหุ้น Growth Stock เนี่ยเราต้องหาหุ้นที่มี PEG น้อยกว่า 1 น้อยกว่า
น้อยกว่า 1 ใช่ไหมคะค่ะ
1 นะครับแต่ว่ามีหุ้นบางตัวที่วันนี้เป็นหุ้นแนะนำของผม
ค่ะ
ที่มี PEG เนี่ยต่ำกว่าครึ่งด้วย
ต่ำกว่า 50 0.5
ต่ำกว่า 0.5 แสดงว่า มันดูน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้คือโมเมนตัมคือภาพใหญ่ดูดี
ภาพใหญ่ของกลุ่ม
นะครับแล้วไปดูรายมันแพงไปไหมเพราะบางอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ภาพรวมดีแต่ว่าราคาหุ้นแพงแต่บ้านและที่ดินเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
โมเมนตัมดีราคาหุ้นก็ยังไม่แพงนะการเติบโตก็ดีขึ้นวันนี้แนะนำตัวแรกก็คือ
ค่ะ
SC Asset
SCSS นะคะ
SC นะครับ
ขออนุญาตดู
เหตุผลในเรื่องของ
ประกอบหลายๆ
ทางพื้นฐานก็คือว่า
ปัจจัยนิดนึงนะคะ
เรามีมองว่า PE ปีนี้ปีหน้านะปีนี้คือ
ค่ะ
9.9 ปีหน้าคือ 7.5 เท่าแต่การเติบโตของปีหน้าจะเติบโตถึง
ค่ะ ค่ะ
32% หารกันก็คือ PE 7.5 หาร 32 คือ 0.23 เห็นไหมเป็นตัวหุ้นใหญ่ที่มี
ค่ะ
PEG ต่ำที่สุดฮะ
อืม
ต่ำที่สุดตัวที่ 2 ก็คือ Asian Property ลักษณะเดียวกันเนี่ยประมาณสัก 0.5 แสดงว่าผมมองดูว่าหุ้นของ
ค่ะ
SC Asset ดูในเชิงของระยะยาวน่าสนใจระยะสั้น
ค่ะ
กำลังจะมีการประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่2นะครับเราคาดว่าจะมีกำไรทั้งสิ้น297ล้านบาทนะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีคือเพิ่มขึ้น
ค่ะ
4.7% เปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเพิ่มขึ้น
ค่ะ
234% คือเก่งทั้งในเรื่องของพื้นฐานก็คือระยะยาว
ค่ะ
PEG เก่งเรื่องของตัวเก่งกำไรกับผลประกอบการในไตรมาสที่2ที่คาดว่าจะออกมาโตมากถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับรวมไปถึงถ้าดูแบบนี้พื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่4.20
ค่ะ
บาทก็ใกล้แล้วนะ
4บาท 20 นะคะตอนนี้มาดูราคาที่หน้ากระดานนิดนึงเพราะว่าราคาปรับขึ้นมาหลายวันติดต่อกันพอสมควรนะคะ
ตอนนี้3.90 บาท ครับ 4-5 วันแล้ว
นานาเซียขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ก็มองแนวต้านไว้ถ้าดูแนวต้าน trend line ขาขึ้นที่ตีไว้คือประมาณ4บาท10
ค่ะ
ตังค์พอดี
อืม
4.10 นะครับคือถ้าดูตรงนี้ MACD นะครับสังเกตว่ายังอยู่เป็นภาวะที่มากกว่า0นะครับแล้วยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับก็มองเป้าหมายในการ
ค่ะ
rebound เนี่ยน่าจะวิ่งไปถึง4บาท10 สตางค์ในทางเทคนิคนะ
ค่ะ
ทางเทคนิคคือ4บาท10 สตางค์นะครับแต่เชิงพื้นฐานคือ4บาท20นะก็แสดงว่าณจุดนี้คือในภาพของการลงทุนของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยณตอนนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ขึ้นอย่าลืมนะ
อืม
คือก่อนหน้านี้ถ้ามองกันยาวๆเนี่ยหุ้นในกลุ่ม บ้านและที่ดินเนี่ยราคาหุ้นกองอยู่ข้างล่างนะครับก็คือลงมาในช่วงของอดีตที่ผ่านมาลงมายาวตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะฮะเพิ่งจะเริ่มขึ้นแล้วถึงแม้ว่าขึ้นมา4วันแล้วนะครับผมก็มองว่าในการปรับตัวขึ้นของตัวหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ยังดูน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนนี้คือ SC Asset นะฮะอีกตัวหนึ่ง
SCS นี่ต้องรอให้ย่อก่อนไหมคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะซื้อ
ก็ไม่ต้องรอย่อ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องรอย่อเพราะว่าผมมองว่าขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าจะรอย่อจริงๆก็แถวประมาณสัก3.80
ค่ะ ค่ะ
บาทถ้าลงมาวันใดวันหนึ่งครับ
ค่ะอันนะสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ AP
Asian Property นะครับแต่ว่าเป็นตัวรองลงมานะครับ
นะคะ รองลงมานะคะ
ตัว PEG อยู่ที่ 0.49 เท่านะครับ PE อยู่ที่
ค่ะ
7.9 เท่า แต่ปีหน้าจะโต 16.1% นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าภาพของตัว PEG ที่บอกอะ
ค่ะ
SC Asset มันต่ำกว่ามันก็เลยขึ้นได้แรงกว่านะตัวนี้ก็เป็นตัวตามนะครับสังเกตว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยขึ้นอย่างช้าๆนะครับหรือถ้าเผื่อชอบซิ่งหน่อยเร็วหน่อยนะพื้นฐานดีหน่อยนะราคาหุ้นถูกหน่อยก็เป็น SC Asset ถ้าเผื่อโอเคเรื่อยๆมาเรียงๆเนี่ยตัว
ค่ะ
Asian Property นะครับผมมองว่าการปรับตัวขึ้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแนวต้านประมาณสัก6บาท70โดยประมาณครับ
6.70 บาทโดยประมาณนะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แนะนำในวันนี้แต่ตัวที่ดูโดดเด่นในเชิงพื้นฐานจริงๆนะคะก็คือตัวของ
ครับ
SC Asset นะคะถึงแม้ราคาจะขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังมี
SC Asset ครับ
upside ถ้าห่างจากตัวราคาที่เหมาะสมที่มีการคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ4.20
ครับ
บาท
ครับผม
ซึ่งเป็นการคาดการณ์จากกำไรของปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีหน้า
ปีหน้า
มองปีหน้านะครับปีเพราะปีหน้า SC Asset เนี่ยคือหลายๆตัวนะฮะหุ้นกำไรปีนี้จะไม่ค่อยโต
มองปีหน้า ค่ะ ค่ะ
แต่ปีหน้าจะโต แต่ว่าของ SC Asset ปีนี้เราคาดว่าโตสัก 30% ปีหน้าก็ 30% สังเกตการเติบโตที่ดีขึ้นเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือหลายคนบอกว่าแล้วไตรมาสที่2อ่ะ
อืม
มันจะกำไรแค่297ล้านเนี่ยโตขึ้นประมาณสัก 4.7% ปีต่อปีก็แต่ว่าสัดส่วนของกำไรเนี่ยเราคิดเป็นแค่
ค่ะ
29% รายได้ก็29ประมาณ 29% แสดงว่าครึ่งปีแรกปกติคือ50ถูกไหมเขาได้29แสดงว่าเรามองว่าครึ่งปีหลังจะโตมากคือไอ้ตัว
ค่ะ แสดงว่า
backlog หรือว่าตัวในงานของตัวสินทรัพย์รอการขายของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าครึ่งปีแรกมันเกิดวิกฤตการณ์ในเรื่องของตัวเขาเองแล้วก็ตัวเรื่องของตัวภาพรวมนะครับเลยทำให้ยอดขายเขาโตไม่มากนะครับแต่เราเชื่อว่าช่วงของ
ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยการที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงของปีที่แล้ว
ค่ะ
ครึ่งปีแรกขายไม่ได้ครึ่งปีหลังผมมองว่าการเติบโตจะดีขึ้นนี่เป็นการหุ้น turnaround ตัวหนึ่งครับ
แสดงว่าตัว backlog อาจจะไปอั้นตอนท้ายๆนะคะ
ครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะไตรมาส
ค่ะ
3เราจะเห็นเริ่มของยอดขายของเขาจะเริ่มกลับมาครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้มีโอกาสจะปรับเป้าของราคาที่เหมาะสมขึ้นอีกไหมคะ
ก็คงจะได้มีโอกาสเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการปรับเรื่องของภาคการบริโภคที่โตขึ้น
ค่ะ
ส่งผลให้ยอดขายบ้านที่โตขึ้น
อืม
คือก่อนหน้านี้ถ้ามองกันดูเมื่อหลายเดือนก่อนนะทุกคนมองว่าความมั่นใจยังไม่ค่อยมีก็เลยจะไปเน้นในภาคของการบริโภคที่เกี่ยวข้องกับโอเคร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเครื่องนุ่งห่มที่อยู่เครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสินค้าที่จำเป็นจริงๆแต่ตอนนี้ความมั่นใจที่ดีขึ้นแล้วที่เมื่อกี้บอกตัวเลขไปเนี่ยที่ดีขึ้นแล้วผมเชื่อว่าคนจะกล้าในเรื่องของการซื้อบ้านในเรื่องของการซื้อคอนโดที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมองประเด็นว่ามีโอกาสที่นักวิเคราะห์จะมีการปรับประมาณการกำไรขึ้น
ค่ะ
นะครับปรับประมาณการกำไรขึ้นของทุกตัวในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าปรับประมาณการกำไรขึ้นคือ PE target ก็ควรจะลดลงครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัวของ SC นะคะช่วงนี้เราเริ่มทยอยเปิดสายค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามหุ้นรายตัวกับคุณประเดิมพบได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวรอสายตอนนี้มีสายคุณปิยพรเข้ามารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะถามหุ้น RML นะคะ
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
บาท78นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ RML บาท78ตอนนี้ราคาหน้ากระดานอยู่ที่บาท98 สตางค์ค่ะ
ครับผม ก็เขาก็เน้นเรื่องของคอนโดทั้งทางที่พัทยานะครับภาคตะวันออกแล้วก็ในกรุงเทพก็มีบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมเน้นเลยว่ากลุ่มนี้ผมชอบทั้งหมด
ค่ะ
<laughs> นะแต่ว่าหลักทรัพย์กสิกรไทยไม่ได้ทำ RML ไว้แต่ก็เชื่อว่าลักษณะเดียวกันคือการเติบโตของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับจะเติบโตได้ดีในอนาคตนะหลังจากนี้ไปคือไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
3 แล้วก็ไตรมาส 4 แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับในภาคของการบริโภคที่ดีขึ้นนะก็แสดงว่าตัว
ค่ะ
SC ก็ชอบ AP ก็ชอบแต่ตัวที่ดูผันผวนมากกว่าก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคอนโดมิเนียมนะครับก็เป็นหุ้นของ
ค่ะ
RML นะครับณวันนี้เนี่ยวันนี้ก็ขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขึ้นด้วยผมแนะนำคือซื้อเพิ่มฮะ
ซื้อเพิ่มนะคะค่ะ
นะครับถึงกำไรอยู่แล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับมีแนวต้านสำคัญก็คือประมาณ2บาทอยู่แล้วนะครับถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยเคยตีไว้คือประมาณสัก2บาท20ตรงนั้นจะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับถ้าดูข้างล่างคือ
ค่ะ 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 อ่า
MACD ตัดเส้น zero ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับก็ยังมองเป็นขาขึ้นต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะต่อที่สายคุณรัศนาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะพอดีจะสอบถามแนวโน้มของหุ้นแสนสิริอะค่ะ
ซื้อไว้เท่าไหร่คะแสนสิริ
2.40 บาทค่ะติดมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ2 บาท 40 ได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับแสนสิริราคาหน้ากระดานตอนนี้ขึ้นมาเริ่มฟื้นตัวจาก2บาทตอนนี้2บาท20แล้วค่ะ
ครับผมก็คิดว่าคงคล้ายๆกันนะครับแต่เนื่องจากว่าเหตุอันหนึ่งก็คือว่าการเติบโตของกำไรของไตรมาสของปีนี้ของแสนสิริอาจจะไม่โดดเด่นถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะเพราะตัวอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มมีที่
ค่ะ
backlog เริ่มมีงานในมือเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับก็ทำให้ภาพของตัวพวกนี้จะโดดเด่นนะครับแต่แสนสิริก็
ค่ะ
คงไปตามกลุ่มได้นะครับนั้นคำแนะนำก็คือว่าเป็นลักษณะของการซื้อมืออ่อนตัวคือยังดีแต่เมื่อเป็นการรอซื้อมืออ่อนตัวสังเกตว่าเทคนิคเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าเขาเทรดแบบ
ค่ะ ค่ะ
sideway นะรอลงมาแถวๆตรงนี้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับประมาณสัก2บาทต้นๆ2บาท10 2บาท8สตางค์ตรงนั้นจะเป็นแนวรับนะครับคือเทียบกันแล้วเนี่ยตัวอื่นสังเกตว่าเทคนิคดูดีกว่านะครับก็รอแสนสิริรอมามีอยู่ถือต่อนะฮะแต่ถ้าไม่มีรอซื้ออ่อนตัวประมาณสัก2บาท
ค่ะ ค่ะ
2.08 ครับ
ค่ะไปต่อที่สายคุณเอกลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจะรบกวนครับจะรบกวนสอบถามตัว
เชิญค่ะ
DTAC ครับซื้อไว้ที่100อะครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ DTAC ซื้อไว้ต้นทุน100 บาทราคาหน้ากระดานตอนนี้111 บาทนะคะ111ค่ะ
ครับผม
ดูภาพของ DTAC แล้วลงมาตามกลุ่มเลย
คือตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าในภาพของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโอเปอเรเตอร์
ค่ะ
นะครับทั้ง Advance ทั้งตัว DTAC ทั้งหลายๆตัวที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าณเวลานี้ภาพของการเติบโตเนี่ยผมมองว่าอาจจะเติบโตไม่มากนะรวมไปถึงในภาพของนโยบายของตัวธุรกิจนี้นะครับของ
ค่ะ
4G เองนะครับของ 3G เองที่มีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีการอาจจะมีการเปิดประมูลตัว
ค่ะ
4G ในอนาคตคือเปิด
ค่ะ
ช่องขึ้นความถี่นะฮะ แต่ผมมองว่าณวันนี้คือการเติบโตของหุ้นในกลุ่มนี้มันจะเติบโตไม่มากเรื่องของกำไรและก็รายได้ประกอบกับลงทุน 3G ไปเยอะนะครับนั้นผลประกอบการก็อาจจะไม่เติบโตเช่นเดียวกันผมก็เลยมองว่าถ้าจะดู
ค่ะ
PE ไม่เหมาะสมนะครับต้องไปดูเรื่องของตัว dividend yield คือเงินปันผลนะเงินปันผลตอบแทนของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับว่าตัวไหนที่ดูน่าสนใจนะครับปรากฏว่าถ้าดูสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเงินปันผลตอบแทนเนี่ยหลายคนมองว่าไอตัว DTAC นะครับหรือ Advance เองปัจจุบันก็ไม่ถึง 6% ฮะ
ค่ะ
ประมาณสัก 5% ปลายๆนะครับถามว่าสูงหรือต่ำไปผมมองว่า น้อยเกินไป
ค่ะ
น้อยเกินไปกับการที่มันเติบโตขนาดนี้ เหตุผลก็คือว่าถ้าเราเอา ตัว พันธบัตรรัฐบาลผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไป10 ปีนะบวกด้วยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ 6.5% โดยประมาณ แสดงว่าถ้าจะซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องแบบนี้นะครับแล้วการเติบโตไม่มากนัก
ค่ะ
มันควรต้องมีเงินปันผลมากกว่า 6.5 ตอนนี้ต่ำกว่า
เพราะฉะนั้น
6 แสดงว่าผมอาจ
ตัว อื่นดูสนใจกว่า น่าสนใจกว่า
แสดงว่า Advance ก็ปันผลตอบแทนก็น้อยกว่า 6 อินทัชก็น้อยกว่า
ค่ะ
6นะแสดงว่าหุ้นในกลุ่มนี้อาจจะขึ้นได้ลำบากนิดนึงครับ
ค่ะเดี๋ยวไปที่สายถัดไปคุณอรุณีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ อยากถามเรื่องตัวนกอะค่ะ
หุ้นนกเหรอคะ
ค่ะ นกแอร์ค่ะ
ค่ะต้นทุนซื้อไว้เท่าไหร่คะ
อ๋อ ซื้อไว้ที่18.30 บาทอะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะราคาของนก 17 บาท
ครับผม ตอนนี้ 7บาท 10 17บาท 10 นะครับคือตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงนกแอร์นะครับคือมีโอกาสนะฮะ
10 สตางค์ค่ะ ค่ะ
ในเชิงของโมเมนตัมก็แสดงว่าภาคของการบริโภคที่ดีขึ้นสังเกตไหมผมจะไล่ระดับขึ้นมา จากเดิมก็คือเข้าร้านสะดวกซื้อเข้าห้างอะไรเงี้ยคือสินค้าจำเป็นไปกินอาหารนะครับแล้วก็ซื้อเครื่องนุ่งห่มซื้อกางเกงยีนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นกลุ่มนี้ก็เลยขึ้นมา แล้วตอนนี้ผมมาแนะนำหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพราะความมั่นใจที่ดีขึ้นในอนาคตล่ะ การท่องเที่ยวในประเทศผมมองว่าการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยจะเติบโตได้ในอนาคตแต่ไม่ใช่ช่วงนี้
ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ
อาจจะเป็นช่วงของไตรมาส 4 เป็น high season อาจจะเป็นไตรมาส
ค่ะ
1 ของปีหน้าที่เป็นช่วงของ high season แต่ณปีนี้เป็น low season
ค่ะ
นะก็ทำให้ในภาพของการลงทุนหุ้นในกลุ่มนี้อาจจะไม่โดดเด่นเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับงั้นคำแนะนำก็คือว่าถ้ามีอยู่ทำใจไม่ได้ในการที่จะต้องขายขาดทุนนะครับเพราะตอนนี้ 17 บาท 10เนี่ยเพราะสังเกตว่าราคาหุ้นก็เหนือต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับงั้นก็เลยมองว่า ถ้าเป็นแบบนี้คือว่า คือถ้าถือจนถึง 6 เดือนขึ้นไปผมแนะนำไม่ถือต่อนะแต่ทนไม่ไหวก็ขายออกมาแล้วเปลี่ยนตัวในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ ต้องเปลี่ยนตัว ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าอาจจะต้องถือทนรออีกสักพักหนึ่งเลย
รอครับผมถ้ารอได้นะครับ
เป็นไตรมาสเป็น2ไตรมาสเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะอาจจะฟื้นตัวในช่วงประมาณครึ่งปีหลังหรอก
ไตรมาส 4 ของปีนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูแล้วกันนะคะ
ครับผม
สุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะ คุณเดิมพบคะกำหนดกลยุทธ์ย้ำกันอีกรอบหนึ่งรวมถึงแนวรับแนวต้านสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวด้วย
ครับ
แล้วก็พอร์ตเก็งกำไรบริหารยังไงดีคะ
คือถ้าเป็นนักทุนระยะที่ยาวๆนะครับ
ค่ะ
ยาวๆคือหมายความว่า1จนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยผมมองว่า index ยังปรับตัวขึ้นได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะหนึ่งก็คือภาพของ GDP ปีนี้เราคาดว่าจากเดิมคือ 1.8 นะครับอาจจะเป็น 2.3 นะครับก็แสดงว่าภาพของ
ค่ะ
GDP ในขณะนี้ปรับตัวขึ้นนะครับรวมไปถึงปีหน้าบางคนมองไว้3มองไว้4เรามองไว้ถึง 4% สังเกตว่าตัวเลขที่ GDP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยโมเมนตัมของการปรับประมาณการของกำไรเราจะเริ่มดูดีขึ้นนั้นถ้ายาวๆสัก 6 เดือนขึ้นไปผมคิดว่าถือยาวๆได้
ถือได้นะคะ
ถือได้นะครับแต่ระยะสั้นมันอาจจะมีประเด็นเรื่องของตัวต่างประเทศนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจของต่างประเทศเริ่มจะพักลงมาบ้าง
ค่ะ
รวมไปถึงจะมีนโยบาย QE ของอเมริกาจะเร็วหรือเปล่า
ค่ะ
นะอาจจะเร่งมาจบให้มันเร็วขึ้นหรือดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะจบเร็วก็คืออาจจะเริ่มเห็นการขึ้น เดิมก็คือไตรมาส 4 ตอนนี้เริ่มพูดถึงไตรมาส 3 ไตรมาส 2 ของปีหน้าแล้วนะครับมันทำให้อาจจะมีผลในเรื่องของฟันโฟจากต่างประเทศในช่วงของ1เดือนข้างหน้า
ค่ะ
2 เดือนข้างหน้าอาจจะ fund flow เริ่มน้อยลงนะครับระยะสั้นอาจจะมีการพักฐานแต่ผมก็เลยบอกว่าพักฐานไม่ลึกนักนะแต่ระยะยาวๆเนี่ยผมแนะนำให้ถือต่อยาวๆครับ
ค่ะ มีโอกาสเห็นจุดสูงสุดใหม่ของดัชนีหุ้นไทยปีนี้ไหมคะ
ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับก็ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็มีการปรับประมาณการเป้าหมายนะครับประมาณแถว
ค่ะ
index ประมาณ 1592 เฉลี่ยของ
ค่ะ
consensus นะเฉลี่ยทุกอัน 1592 โดยประมาณนะครับเรามองไว้ประมาณสัก
1592 ค่ะ
1,540 1,550 นะครับแต่อาจจะมีการปรับประมาณการอย่างที่บอกคือกำไรตอนนี้อาจจะโดนปรับเพิ่ม
ค่ะ
นะครับหลังจากที่จบผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีความหวังต่อไปนะคะระยะกลางระยะยาวถือต่อได้สำหรับใครที่นักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะต้องจับจังหวะในการลงทุนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากๆค่ะคุณเผดิมภพ
ครับ
สงเคราะห์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเช้าวันนี้แล้วนะคะอีกประมาณ1ชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT แล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจของ Stop Loss ด้วยนะคะช่วงเช้าวันนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณเผดิมภพ สงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ